สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
ไหม
คลิปนี้นะครับก็มาดูนะครับว่า
คือเวลาเราหิวน้ำไหม
ตาชาญทำอะไร
ค่ะ
ปาดแล้วก็กิน
อยู่นะครับ FC นะครับอ่า
ไม่น้ำมันจะขมไหม
นะครับ
ขมแล้วก็กิน ถ้าไม่เป็นน้ำน่ะมันไม่ตาย
ถ้าถ้าเราไม่กินเราจะตายนะคะ เราต้องกิน
ค่ะค่ะขมก็ต้องกินเนาะ
เออ ชีวิตของเราน่ะ
อ๋อค่ะค่ะเพื่อชีวิต
ต้องขาดน้ำไม่
ไม่งั้นเราอยู่ไม่
รอดเนาะ
ได้
ได้ ถ้าเราอยู่ในป่านะคะเนาะ
ผักเข้าป่านี่ก็คือเทคนิคนะคะ
นี่นี่คือกรณี
นี่นะครับ
นี่นะคะ
ที่หลงแล้วไม่มี
FC
คุณตามาดูแล้วนะคะ
น้
ครับผม FC นะครับ ดูตาชาญนะ
อุ
นี่ข
้
ครับ
นาด
ย
ขนาดไฟไม่มีเลยนะขนาดไฟไม่มีนะก็ยังเดือดอยู่
โอ้ มันร้อนได้ที่แล้วค่ะมันร้อนได้ที่แล้วนะคะนี่
อ่าน้ำยังเดือดอยู่นะครับ
ขนาดไม่มีไฟยังเดือด
นี่นี่อ่าตา
มันร้อนได้ที่
ดูดิ
ตาชาญครับทำอะไร
แล้วค่ะ
ำมันจะมีเครือผมลืมแล้วชื่อเครืออะไรนะ
ให้ทานครับ ตาชาญทำอะไรให้ทานครับตอน
นี่นะคะมันร้อนได้ที่แล้วนะคะนี่
เครือ มันพันอยู่รอบต้นไม้อ่ะ
โอ้โหกลิ่นหอมโซยมาเลยนะคะ
ถ้าเราตัด ตัดแล้วมัน
นี่ครับผม
ไหลออกมา
กินหอมยังไงนะ
โอ้ยกลิ่นหอมโซยมาถึง FC เลยค่ะ
ก๊อกเลยพ่อเคยสอนตอนเด็กๆอยู่
โซยมาเลย
กินได้มันมันมันเป็นน้ำใสๆนี่
นะครับอ่ะ
อย่าเซลข่อยเด้อข่อยว่าบ่ซัดเด้อ
ตาชาญพี่เสือตาชาญ
กลิ่นหอมโซยมาเลยนะ
ตาครับตาทำอะไรอยู่ครับตา
เมาแล้วเมา
อุ้ยอันนี้คือ
เอ่ออะไรครับตาเนี่ยอ๋อ
นะฮะผงนัวผงนัว
อ๋อ ค่ะโอ้ผง
ผงนัวโอ้ผงนัว
ใส่ผงนัวใส่ผงนัวขาดไม่ได้นะฮะ
โอ้ยปลาตาโห
ผงสุรสผงสุรส
เอาช้อนตักผงนัวใส่แล้วนะฮะ
อ่า
อื ม
โอ้ช้อน
นี่นะคะ แมนค่ะ
โอ
โอ้
ช้อน
ช้อนนี่
มีผงนัวด้วย
โอ้แจ๋ว
เจ๋วมากเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้ชิมกันนะ
อ๋อ
เออเขาทาอยู่เว้ย
คะ นี่ค่ะคือมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ
ปลา
โอ้โหช้อนอ่า
ช้อน นะครับ FC
ไฟก็ไปเยอะนะคะมัน
ช้อนนะ FC
อ่ะคุณจินดาสวัสดีครับคุณอานันต์
แล้วอันนี้ตาทำเมนูอะไรคะ
Channel สวัสดีครับ
นี่ครับ FC นะครับดูช้อนนะครับ
หอมมากเลย
ดูช้อน
กลิ่นหอมมากเลย
หอมหอมมาก
นะครับ ช้อนช้อนนี่อลังการงานสร้างมากนะครับ ฝีมือล้วนๆเลยนะครับ
กลิ่นหอมแบบ
นะครับผม
มันหอม
โอ้
หอมกว่าแกงใส่หม้ออีกอะ
ร้อนมาก
อะ
หนึ่งมันหอมจากกระบอกไม้
ดังปล่อย
อะตาวันนี้
ปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันเย็นๆจังหน่อย
อืม
มันมันพอมันมันนั้นเราเราค่อยเอาออกมา
ตาตาครับ เย็นนี้ทำอะไรทานครับ ผมยังเพิ่งมา
ออมเนื้อใส่บังไม้ไผ่
อ๋ออ่อม
บังไม้ไผ่บังไม้ไผ่
อ๋ออ่อมเนื้อใส่บ้องไม้ไผ
ใช่แล้ว
่ อันนี้นะครับโอ้
เนื้อเนื้อ
น่ากลัวน่าจะอร่อยนะครับ
นัว เนื้อวัวมาประมาณสองขีด
ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้เราก็สามารถแกงในกระบอก
นี่นะครับ FC นะครับ
สังเกตดูนะ FC ไม่มีน้ำไหลออกมาเลยนะฮะ
อ่ะไปดูนะคะว่าคุณตา เนาะ
ไม่มีน้ำไหลออกมานะครับ
ถ้า
ถ้าสมมติว่ายูทูบเบอร์นะคะมีกิจกรรมเข้าค่ายเนี่ยน่าจะ
ถ้าเราจะขึ้นเขาเข้าป่านะคะเราไม่ต้องถือถ้วยไม่ต้องถือหม้อไปแกงนะคะ
น่ารักมากๆเลยนะคะเราเดินป่าแล้ว
ย้อนจริงนะของ
สามารถ
ก็
นี่ครับ
แท้เลย
แกงได้ด้วยกระบอก
F นี่นะครับ
ข้าว
ไม้ไผ่
ตาก็
น้ำยังเดือดปุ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 ดอยู่นะฮะ
ดู นะครับตาก็กำลังทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวให้ทานนะครับ FC
นี่นะฮะน้ำยังเดือดปุดปุดปุดอยู่เลยนะฮะ
นี่นะครับถ้ากับข้าวมื้อเย็นนะครับ
ไม้ ไม้นี่ก็คือเวลาเวลาเราจะเอา
นี่ครับผม
หึอะไรนี่
อ๋อ เวลาจะวาง
อ๋อจะวาง
เคยจะวางบอก
ไม้ขั้นจะวาง
จะวางอะไรเราจะวางตัวถ้วย
โอ้
วาง
อ๋
นี่ไงถ้วย
ถ้วยนี่นะคะถ้วย
อวางถ้วยนั่นเองนะคะ
อันนี้คือถ้วยบอก
ใช
นี่ถ้วย
่
อ๋อไอเราก็นึกว่าอะไร
อ๋อนี่นะครับถ้วย
โอ้นี่คือถ้วย
ถ้วยนะครับ FC ดู
แกงนะคะ
อ๋อกัน
โห
ใส่ตรงนี้นะคะเนาะ
พลิกกันพลิก อ่า
กันพลิกกันล้มกัน
อืม
อ่า
อื ม
ตะแคงนะฮะถ้าหาก
ถ้าหากมีดินนะ ถ้าหากมีดินเราก็ตอกไม้
ไม้มาลองนั่งนะคะ
ยึดไว้
อืมโอ้
นะคะเห็นไหมคะ
ย
ถ้าอยู่ในดิน
มันก็มันก็
กลิ่นหอม
แล้วก็
ไม่พลิก
ไหมคะ
ทำร่องนิดหน่อยใช่
อยากจะกินกับคุณตาไหมคะ
นี่ครับผม
มามามาค่ะ อยากจะกินกับคุณตาได้นะคะ
โอ้อยากจะเห็นอยากจะเห็
เห็นแล้ว
น
คุณเหลียง
สุกแล้วด้วยนะคะอุ้ยตาจะเอาออก
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วอ่าลอง
อ่ะ
ของตาชาญ
เลย
อ่าตอนนี้จะยกออกแล้วนะครับผมนะฮะ
นี่นะคะก็ ยกออกแล้วนะคะ
ดูนะ เรามาลุ้นกันว่าตาชาญจะยกซดเลยไหมหรือว่ายังไง
โอ้นี่นะคะวิธี
อ่า
อ้าวโอ้
โอ้โหอัน
ก็คือ
โห
นี้คือที่เคีบ
เออเอาไม้ไผ่มาแล้วก็
อ่าไม้ไผ่มาคีบนะครับ FC นี่นะครับโอ
เอาเส้นบางๆมาคีบแล้วก็ยกอ่าไม่ร้อนด้วยนะคะ
้ย
โอ้โห
เอาดูดู
ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ FC นะครับตาชาญนะครับ
ดูดูนะคะดูนะคะ นี่นะคะ
นี่นะครับโห
อ่า
มันยังมันยังอันนั้นอยู่
นี่
ยังร้อนอยู่เลยนี่
ยังร้อนอยู่อ่ะ
ยังร้อนอยู่นะฮะ
เพราะว่า
นี่นะคะ
น้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่เรา
อืม
เพราะมันเป็นหม้อดินใช่ไหม
แกงนั้นยังร้อนปุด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 
ค่ะโอ
มันเป็นหม้อดิ้
อยู่นะฮะ
ค่ะนี่นะคะ
นมันเป็นดิน
อืม
โอ้มันล้นหรือเปล่า มันกระบอกมันใหญ่กว่า
มันล้นไหมคุณตา
ใช่ใช่มันน่าจะล้นเพราะว่า
ร้อนไหมนี่
ล้นล้นกระบอกใหญ่กว่า
อืม
อืมหม้อแกงกระบอกแกงมันใหืญ่
อ ม นี่นะคะ
ต้องหาอันถ้วยใหญ่กว่านี้
เอาใครมีใครจะกินน้ำรอไหม น้ำมันเยอะเกิน
ฮะ ใครจะกินน้ำ
อืม
ไม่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 
ก่อนไหมเพราะน้ำมันเยอะ
โอ้ พอดี พอดี พอดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ นี่นะคะ
เอาพี่เสือจับตรงนี้หน่อยจับหน่อยจับ
จับหน่อย
นี่ดูกระบอกก็
พี่เสือ
นี่ครับ
ก็เป็น
ไหม้
นี่
ในโพธิสิครับ
นะคะแต่ไม่ไม่ถึง
เอ๊
ผม
เนื้อในนะคะ ไม่ถึงเนื้อใน
ะยังไงนะพี่เสือนี่
นี่นะคะ
จับจับมันคว่ำขึ้นหน่อย
ไม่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 เป็นไร
ตาตั้งเลยไม่ได้เหรอคะตา
ตาชาญก็
ตั้ง
เทแล้วก็ใช้
ตั้งให้มันไหลลงเลย
ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า
เคลียร์เคลียร์ลงมา
เรียกหญ้าหญ้าเนาะหญ้าอะไรนะ
แก้วหวาน
หญ้าหวานนะคะเนาะ
อิสราเอล
หญ้าหญ้าอิสราเอลนะคะ
ไม่ใช่ เนเปีย เนเปีย
อ๋อหญ้าเนเปีย
ครับผม
นี่นะคะ
ครับผม
มาแล้วนะคะ อาหาร
โอ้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 
ครับ
จับหน่อยจับหน่อย
โอ้ไปโน่นเลยชิ้นหนึ่งแล้วเอาละทีนี้เจ้าที่หิว
ไปแล้วหนึ่งชิ้น
เจ้าที่หิวแล้วนะครับ
ให้เจ้าที่
เอาให้เจ้า
FC
ก่อนให้เจ้าที่ก่อน
ที่ซะ เอาทั้งคุณกันฮ่าๆอยู่ผู้เดียว
มันจะได้นะมันจะได้มันจะได้ออกนะ
ระวังนะคะ
ปกติเราเราก็เคาะป๊อกป๊อกป๊อกก็ออกนะ
อ้าวเคาะปอก
อื ม
รอให้มันไหล
ปอกบอกจับ
เออ
ก่อนเนาะ
จับ
อุ้ยหอมมากเลยน้ำอ่ะ
อืมก็เริ่มหอมแล้ว
อืม
ไม่มันคือบ่เห็นตอนเนื้อบ่นี่ฮะ
มันมีอยู่มันมีอยู่ในในอ่ะ
จอบเบิ่งกันนะ
มันหักบ่หลาย
อุ้ย
โอ
ดอก
หอม
้
อืมเตะดังมากเลย
โอ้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 
โอ้นั่นหน่อไม้บ่นะหน่อไม้หรือหญ้า
ยากจังเลย
อันนี้ย่า
โอ้
ใช่ย่าหนิงเป็นคนไปเก็บ
อืมครับ FC
เอาหญ้ามันก็กินได้บ่
กินได้
ได้
ย่าเนี้ยมันกินได้พี่นายกินดิบก็ได้มันหวานหวาน
เอาเอาไปอีกแล้วตอนหนึ่งไม่
โอ้โห ไปอีกแล้ว
โอ้ โอ
เดี๋ยวจะห
้
โอ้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 
าย
ตายิ้มเลยจะได้กินไหมเนาะเนื้อ
โอ้ โอ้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  โอ้โอ้นี่นี่นี่
เออ ได้แล้วตอนหนึ่งแล้ว
โอ้โอ้
งง
โดดลงมาเลยค่ะ
นู่นครับ ฝั่งนู้น
นี่นะครับ FC ดูนะครับ
ดูดูดูหลายคนมันจะได้กินคนละตอนมัน
กว่าจะได้กินกว่าจะได้กินก็ลุ้นน่าดูเลยนะคะ
คือแต่ว่ามันสนุกนะ
แต่แต่ถ้าหากเรามีมีดเราก็ผ่าเลยนะ
อืม ใช่ใช่ อ
ถ้ามีกิจกรรมืเข้าค่ายระหว่างหยุด
ม
เนาะ
นี่น่าสนใจเนาะ
ใช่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 
เอาเอาเอามีดคนละ
สักวันหนึ่งนะ
เนาะ
ตัวแล้วก็ไฟแช็กคนละตัวเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่
นี่ครับ FC ดูนะครับ
ให้แข่งขันกันน่ะเนาะ
แล้วก็เอาไปปล่อยอยู่กลางป่า
ไม่ต้อง
นะครับ
เอา
เอาไปปล่อย
FC
ดูสิ
ก็ได้
ก็เป็น
ปล่อย
ประมาณ
บรรยากาศ
แถวนี้
อาทิตย์หนึ่ง
นะตอนนี้นะครับโอ้
ก็ได้
เอาเหรอ
อร่อยมากนะครับ
นึกว่าเอาไปปล่อย
FC
ปล่อยกลางป่าก็ขอ bye bye
น่าอร่อยมากเลยครับ
โอ้โห เอ้ยลุ้นลุ้นโอ้โห
ตาระวังโอ้ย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 
มากเลยนะคะเนี่ย
นี่นะคะ
แหม
โอ้ย
ก็ไม่มาก
โอ้ย
อ่านี่นะครับโอ้ยน่าอร่อยมากเลยนะครับ
อ่าอ่าอ่านั่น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 
FC โอ้
เอาสอนมาเนี่ย
เอาช้อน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 
สอนข้างหลังสอนไม่ไผ่
ช้อนตา
นี่อ่าช้อนนะ
นี่นะครับนี่
ได้ใช้แล้วช้อนได้ใช้แล้ว
ได้ใช้ด้วย
เออแจ๋ว
น
เออ
อี่
ช้
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
อือหือแจ๋ว
นะครับ FC ดูนะครับ FC โอ้ย
ทำดูทำดูทำดูคนโบราณทำดู
ออมเนื้อ
อ่อมเนื้อ
อืม
นี่นะคะ
โอ้โห
โอ้คุณ
ตาเก่งมากเลย
สุ ชาวดีขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ควัดไม่ได้บ่ตา
เด็กรุ่นหลังทุกวันนี้เนาะถ้าเห็นภาพนี้หรือคลิปนี้นะคะ
ควัด ได้ปะ ก็ต้องหาไม้เล็กๆ
นี่ครับโอ้กำลังอร่อยนะครับน่าน่าอร่อยนะครับเพราะผมไม่เนี่ยไม่
เราใส่หลายแถว
สามารถเอาตัวรอดได้นะคะทุกอย่าง
นี่นะอร่อยมากน่าน่าอร่อยนะครับ ตาอ่อมเนื้อ
อ้าวมาแล้วเนื้อออกมาแล้ว
หมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้วบ่
อ่ะเคาะแล้วเคาะอีกนะคะเคาะแล้วเคาะอีก
อาจจะละลายหมดแล้ว
โอ้ยอาจจะละลายหมดแล้ว
ที่จริงเนื้อเยอะนะ
สวัสดีนะครับ
คุณตาใส่เนื้อเยอะ
ได้คอยซ่องมึงดู
ตาผมว่าต้องหาไม้น้อยกว่านี้ครับเขี่ยว
โอ้โห กลิ่นหอม มันหอม
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
หอม
กระบอก
นี่ไง
ใช่ใช่
โกโก้โกโก้ขอขอแป๊บถือถือแป๊บ
โอ้ยนี่
ขอบคุณครับเดี๋ยวอุ๊
นี่
นะครับ FC
มาแล้ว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 
นะครับโอ้
อ๋อมันติดผักนี่เองครับผม
ไอ้โนนโดนโดนขี้ดินเลยเด้ออย่าอย่าไปจ้วงเด้อตาโนนโดนขี้ดินแล้ว
นี่นะครับขอบคุณครับนะครับ FC ดูนะครับ
ทรพี
ทับพีแล้วนะคะออกมาแล้ว
ต้องเอาช้อน
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยอร่อยน่าอร่อยนะครับ
ตาไงนางเงยหน้ามาหน่อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
รอรอของตาหน่อยโห
ขอให้ได้กินมือไม้สั่นหมด
นี่ขอบคุณโอ้ยอร่อยนะครับ
อันนี้คือในกรณี
ถ้าหาอยู่ป่าแล้วก็ผ่าเลยเราก็ผ่าเลย ถ้าเรามีมีดเรา
ถ้าไม่ผ่าแล้วก็บีบตูดตรงนั้นเลย
เออ
จับบีบเลย
ร้อน
ให้ให้แอดไนบีบก่อน
อ๋อมันติดผัก
อ่าทดสอบทดสอบอ่า
ชิมชิมชิม
โอ้ขอบคุณมากโอ้โหอร่อยมากเลยนะครับผม
คุณตา
น้ำลายหกเลย
จางนิดเดียว
ฮะ
ออกจากจางจัง
จางออกจากจางนิดเดียว
ไม่ได้ใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วลุ้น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 
เนื้อลุ้นลุ้นลุ้นตอนเนื้ออ่ะ
โอ้ตอนเนื้อออกมาแล้ว
โอ้ตอนเนื้อมาแล้ว โอ้ยนี่อาหารมื้อเย็นนะครับ
แกงเนื้อในกระ
น้ำลายแตก
ไม้ไผ่นะ
น้ำใหญ่ใหญ่
น้ำลายไหล
น้ำใหญ่ใหญ่ย้อยย้อยพี่เฟื่อง ขอก่อนเลยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยมันเยอะไปนะโอ้โหเกือบโยนทิ้งแล้วนึกว่ามันหมด
โอ้ยเกือบแล้วใช่ไหมพี่นาย
ออกมาแล้ว
นี่นะคะ
เฮ้ยกระบอกนี้รู้สึกเคาะไปเคาะมามันไหลออกมาเรื่อยๆเนี่ยสินี่ถ้าเคาะไปเคาะมามันไม่ไหลไม่หยุดเลยเดี๋ยวผมขอซื้อต่อ
ยิ่งเคาะยิ่งเคาะยิ่งออกนะครับ FC
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นออกมาอีกแล้ว
นะครับ
FC
นี่ครับผม
กระบอกไม่
ขอบคุณนะน้อง
ดูดิ FC ไหลออกมาไม่หยุดเลย
คุณตาก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนะ
ครับ FC ดูนะครับ FC
เนื้อออกมานะ
เนื้อโอ้ย โอ้ส่วนประกอบมีหญ้าหวานพริกนะครับ แล้วก็ผักต่างๆนะครับ FC โอ้ย
ทำอะไรอยู่ตรงนี้ตา
มันเป็นอ่อมอ่อมเนื้อโคขุนนะครับผม
อ่อมเนื้อโคขุน
แม่นอยู่ปะตา
หมดแล้วนะครับโอ้โหแล้วดูนะครับ ช้อนช้อนนี่โอ้โหสุดยอด
แจ๋ว
โอ้
แต่ละคนน้ำลายแตก
เออพี่นายเฮ้ยพี่พี่นายอย่าเพิ่งพี่นายพี่นายอย่าเพิ่ง
ชิมชิม
โอ้ยนี่ช็อตเด็ดนะครับ FC โอ้ย
ชิมอีกไหม
ลองชิม
ลองชิม
นะครับผม FC ครับ
เอาใบไม้มา เอาใบไม้มาต้องสูตรโบราณ
นี่นะคะ อันนี้
เดี๋ยวผมไปหาใบไม้ใบไม้
สูตรสำเร็จนะครับ สูตรสำเร็จนะครับ FC
นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะได้ค่ะทำจากไม้ไผ่ล้วนๆ
นี่นะครับออมเนื้อนะครับนี่นะครับมาจากนี่
ชิมแล้วนะคะใน
แต่อร่อยมากน่าถ้าทางน่าจะอร่อยนะดูครับ FC
นี่ค่ะใน
ลองดูให้ชัด
นะครับไหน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 
อร่อยไหม
สวัสดีสวัสดีเรามา
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
น้องใหม่ชิมแล้วนะคะเป็นไง
เป็นผู้ใดกินจางๆอ่ะ
อุ้ยหอมหอม อร่อย ไปเอาใบไม้มา
เดี๋ยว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 พี่เสือจะชิมบ้างนะฮะ
ใครก็อยากจะชิมน้องเสือน้องเสือ
อาจจะชิมของตาชาญนะครับผมนะ
ค่ะ
ได้ได้เขี่ยขึ้นมา มาชิมกันมาชิม
สวัสดีค่ะคุณวันชัย
โอ้อร่อยอร่อย
เกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะคะตาทำอะไรไม่รู้นะคะ
เขาท่าเขาท่า
เด็กรุ่นใหม่นะคะพี่น้องด้านะคะเนาะพี่ค่ะรับยา
ชิมชิม
อร่อย
รับตารับตานะคะ
อร่อยมากเนื้ออร่อยที่อร่อยครับมันเป็น
น้องเฟื่องน้องหนูด้า
เป็นนุ่มนะครับ
เป็นไงพี่เสือ
พี่เสียอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ของที่แกใส่ก็ใส่แค่นี้นะครับผมเทลงไปใน
อาตานั่งจิ้มข้าว
อร่อย
รสชาติมันโอเคมากเลยอ่ะ
อันนี้คือพี่เสือไม่กินเนื้อนะ แต่ว่าอยากจะชิมรสชาตินะครับ ก็เลยชิมน้ำแกงไปหน่อยนึงนะ
หอมหอมก็บอกไม่ไผ่นะคะ
อร่อยมากเลย
เครื่องข้างในพี่นาย
นี่นะครับ FC นะครับ FC
นะคะ
อร่อยมากเลยนะครับน่าถ้าทางน่าจะอร่อยนะครับนะข้าวก็มีแล้วนะครับแต่ชานก็ทานข้าวเอาข้าวมาด้วยนะครับ
ตาตาลืมถ่าย
โอ้อร่อยอร่อย
โน
อร่อยอร่อยนะครับ
พี่เสือชิมแล้วนะเมื่อกี้นะ
อร่อยมากนะครับ FC
รสชาติดีนะรสชาติดีนะขนาดพี่เสือไม่ใช่คนที่กินเนื้อ
จริงอร่อยเนาะ
แต่ว่าอยากรู้
อร่อยจริง
แต่ว่ากลัวคุณตา
ไม่ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้คงจะ
นะครับผมขอบคุณมากนะครับอ๋อเดี๋ยวยังไม่ได้กลับครับ
ประชาพามาปิกนิกนะครับ
หอมกลมกล่อมเลยนะ
ประชามาปิกนิกทำแกงเนื้อในกระบอกไม้ไผ่
นะครับนี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ FC
ตากำลังตั้งคลิปอยู่
โอเคนะฮะ FC นะ
ไลฟ์สดไหมตา
อ่าตาชาญขอให้มีความสุขนะครับ ลูกๆนะขอบคุณนะครับ FC นะ เดี๋ยวดูนะครับตาชาญก็จะมาทาน
หอมกระบอกไม้ไผ่นะฮะผมว่าอร่อยแล้วนะผมเนาะนะครับคือโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้.
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ FC ก็มีมากมายนะครับ FC
ถ่ายคลิปนะครับมาถ่ายคลิป
ไหนไหนไหน
ยังมาชิมด้วย
อันนี้ก็คือที่นั่งนะครับที่นั่งนะครับ
เดี๋ยวตาชาญก็จะ
นี่เขาก็มีที่นั่งด้วยนะครับนี่นะครับ FC นะครับตาชาญก็ทำอาหารให้ทานนะครับ FC
ว่าเราอยู่ป่าแล้วก็
ได้นะคะเนาะ
กินอย่างนี้นะครับ
ใช่ไหมตาถ้าอยู่ป่าเขาทำกินแบบนี้ใช่ไหม
ขออนุญาตนะครับ
เวลาฉุกเฉินนะมีอะไรนะเรากินอย่างนี้นะ
เราอย่าลืม
เราก็กินอย่างนี้แหละ
ใส่ใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ เวลาขึ้นเขาเข้า
เจ๋งอาตาชานะครับครับผมแอดโอ
นี่ครับตาชาญก็ทานข้าวแล้วนะครับ FC นะครับทานเสร็จพร้อมกินนะครับโอ้โหอร่อยมาก
ขอบคุณคุณ
นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับต้นฮักนะครับผม
เรนนี่เรนนี่นะ.